ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันเสาร์วันนี้ พระศาสนาจักรให้เราฉลองนักบุญวินเซนต์เดอปอลพระสงฆ์ ท่านเกิดในครอบครัวยากจนเป็นคนเดียวในลูกแปดคนที่ได้รับการศึกษา บิดาจึงขายแอกเทียมวัวเพื่อให้ไปเรียน และได้เรียนจบมหาลัย ท่านเป็นคนอารมณ์ร้อนมาก แต่ด้วยพระหรรษทานของพระเจ้า จึงเป็นคนอ่อนหวานและเห็นใจคนอื่น วันหนึ่งท่านได้รับการขอร้องให้เป็นอธิการของคณะแพร่ธรรม บรรดาพระสงฆ์ของคณะนี้ถือศีลบนคือความยากจนความบริสุทธิ์และความนอบนอบ อีกทั้งความมั่นคง อุทิศตนทำงานในหมู่บ้านเล็กๆและต่อมาก็ขยายไปทำงานในต่างประเทศ ท่านบอกว่าเราต้องเอาใจใส่คนจนและช่วยเหลือเขา เพราะพระเยซูเจ้าประสงค์เกิดมาเป็นคนยากจน และเลือกสาวก คนยากจนเพื่อรับใช้คนจนและอยู่กับคนจน และยังตรัสอีกว่าสิ่งใดที่เรากระทำต่อคนยากจนก็ทำต่อพระองค์เอง ในบทอ่านที่หนึ่งนั้นพระเจ้าตรัสว่า เรามาและพำนักอยู่กับพวกเจ้าที่นี่ หลังจากนั้นชนชาติทั้งหลายจะมารวมกันอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ประกาศกสักการียเห็นเทวดา วัด กำแพงกรุงเยรูซาเล็ม กรุงนี้ไม่ต้องการการป้องกันแน่นหนา เพราะคนจำนวนมากอยู่ที่นี่อย่างปลอดภัย เมืองจะได้รับการคุ้มครองโดยกำแพงไฟ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระสิริมงคลของพระเจ้าผู้ประทับอยู่กับเขา นานาชาติจะมาบูชาพระเจ้าในพระธรรม ในพระธรรมวิวรณ์ของจอห์นภาพนี้หมายถึงกรุงเยรูซาเล็มนครสวรรค์ ส่วนพระวรสารในวันนี้พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า บุตรแห่งมนุษย์กำลังจะถูกมอบในมือของคนทั้งหลาย แต่บรรดาศิษย์ไม่เข้าใจ ในพระวาจาของพระองค์ เมื่อพระเยซูเจ้ามาในโลก พระองค์มีเป้าหมายเดียวคือ ไถ่มนุษย์ที่สูญเสียความเป็นบุตรของพระเจ้า ตั้งแต่อาดัมและเอวา ให้กลับมาเป็นบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสียใหม่ เพราะลำพังมนุษย์แล้วเขาไม่สามารถไถ่ตนเองได้เลย พระองค์ยอมเสียเปรียบ ยอมรับทรมานและความตาย กระนั้นก็ดี ปัจจุบันนี้หลายคนยังไม่รู้เลยว่า ตัวเองนั้นถูกไถ่ถอนด้วยพระโลหิตขององค์พระเยซูเจ้า ที่ราคาแพงที่สุด เพื่อทำให้เขาเป็นบุตรของพระเจ้าและเป็นพี่น้องกัน ข้าแต่พระเจ้าโปรดอภัยบาปที่พวกลูกยังตรึงพระองค์บนกางเขนในโลกนี้ ด้วยการทำลายซึ่งกันและกัน เป็นต้นในสงครามต่างๆขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์